ครับผม <coughs> ก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้เริ่มต้นที่แยก เอ บี เอส นะครับ ถนนวรจักรนะครับ ย่านนี้ก็เป็นย่านคลองถมนะครับ ตลาดคลองถมนะครับ ผมจะมาดู ร้านจักรยานแล้วก็เครื่องเสียงที่ ที่นี่นะครับ ตลาดคลองถมนะครับ อันนี้ที่เห็นเห็นนี่ก็คือเป็นตลาดตั้งแต่ เย็นวันเสาร์นะครับ ก็คือตลาดกลางคืนนะครับสำหรับท่านที่อยากจะมาเดินนะครับผม ก็เป็นของมือสองของแบกับพื้นแบบนี้นะครับ จะ มีขายตั้งแต่ช่วงกลางคืนของวันเสาร์นะครับ ยาวถึงวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีคนเอามาปูขายตามข้างทางเนี่ยครับ ไปจนสุด ถึงหน้าโรงพยาบาลกลางนั่นแหละครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเดินนะครับ โอ้คนแออัดมากนะครับ ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะไม่เข้าไปฝั่งนี้นะครับ ของขายย่านนี้ก็จะเป็นของ อ่าเรียกว่าของหายากของทั่วๆไปแหละครับ แต่เยอะเยอะมาก เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ย ร้านไฟ แอล อี ดี นะครับ โซลาร์เซลล์นะครับ มีขายที่นี่ด้วยนะครับ นะครับแผงโซลาร์เซลล์หลอดไฟนะครับ อืม ของที่นี่ก็เอ่อ ตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วกันนะครับ เพราะว่าก็มีทั้งดีและไม่ดีนะครับ เออผมจะเข้าซอยไหน หัวเตาแก๊สฝั่งเนี้ย หัวแก๊ส หัวเตาแก๊ส นี่นะครับผมมาตรงนี้ดีกว่า เออ ถ้ามาถึงตรงนี้ก็ อ่าเป็น โซนของ อ่าคลองถมพลาซ่านะครับ ฝั่งนี้ ผมมาบ่อยนะครับ ฝั่งนี้ วันนี้คนคึกคักนะครับ นี่ครับร้านขายเครื่องเสียง ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับ ที่ผมเคยมาถ่ายคลิป ผมพาเดินแล้วกันนะครับวันนี้ ของ จี เอ็กซ์ แอล ก็มีนะ รู้สึกของเขาจะขาย จี เอ็กซ์ แอล ด้วย วันนี้ไม่ได้ขออนุญาตร้านนะเนี่ย
เรื่องใต้แก้ขยะ อย่าให้เป็นเหมือน
อืม ผมอาจจะไม่ได้อธิบายนะครับวันนี้ มีของ เอ วัน นะครับซาวมิลาน อ่าสตรอมนะครับสตอม จี เอ็กซ์ แอล นะครับ ร้านนี้ ต่อไปก็ ร้านที่สองนะครับ โอ้หลอดไฟ แอล อี ดี อันนี้แผงไฟนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าข้างในด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงด้านนอกก่อนนะครับ อืมที่นี่ก็ผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับท่านที่อยากจะมาซื้อ อ่า ลำโพงเอ่อไม่ต้องใหญ่มากนะครับคือลำโพงพวกบลูทูธ น่าจะเหมาะนะครับ ร้านหนึ่งนะครับ ร้านนี้ผมก็มาบ่อยนะครับ เดินเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปดูนะครับ ก็เป็นตู้เอ่อเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เอส เค จี นะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นของ เอส เค จี ซะเยอะ ด้านในไม่รู้ว่าออกทะลุไปตรงไหนนะ ไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดินกลับแล้วกัน มันเดินไปไม่ได้ข้างใน สาวมิลานนะครับ G เอ่อ เอส เค จี ลำโพงตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ผมมาถ่ายบ่อยนะครับ ลำโพงบลูทูธนะครับ เจ้สวัสดีครับเจ้สวัสดีครับ สาวมิลานนะครับผม
อันนั้นตัวนั้นมันจะเป็นระบบระบบดิจิตอลเลยนะตัวตัวที่สามอ่ะเวลา เสียบหูฟังหมอเสียบถ้าเสียบหูฟังมันจะเป็นรุ่นนี้ รุ่นใหญ่ เออรุ่นนั้นค่ะที่เสียบหูฟังได้ แล้วก็เสียบหูฟังถ้ารุ่นเล็กๆก็เป็นรุ่นนี้เสียบหูฟังได้
นะครับผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับต้องขออภัยนิดนึงนะครับ พอดีเสียงดังนะครับคือจริงๆฝั่งนี้ก็จะเป็นลำโพง เอ่อเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ราคาหลักร้อยหลักพันนะครับฝั่งนี้นะ วันนี้ลูกค้าเยอะ เนี่ยนะครับถ้า วันอาทิตย์นะครับวันนี้วันอาทิตย์ อ่า เดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูด้านในนิดนึงนะครับ เจ๊เจ๊สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ
ลืมแล้วบ่มือสองเฮาลอยลง ไอ้ยังฝากแค่ยันกอดน้อง
ส่วนมากก็จะเป็นแอมขยายแอมหน้าลายนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับผมเดี๋ยว เจ้าขอบคุณนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเดินดูฝั่งนี้นะครับ เนี่ย อีกร้านหนึ่งนะ มันก็
แปลว่าจะไม่ขอโทษ
ถามว่ามันมันเหมือนกันไหมผมว่ามันก็เออ
ถึงแม้จะโดนด้วย ผมทำสิ่งที่คิดว่าถูกต้องแล้ว
เป็นลำโพงลักษณะคล้ายๆกันนะครับ
เป็นสิ่งที่พ่อ
คือบลูทูธนะครับ ลำโพงบลูทูธ นะครับ แบรนด์ก็ใกล้เคียงกันนะครับอาจจะมีแบรนด์อื่นบ้างนะครับ เป็นของอะไรบ้างเดี๋ยวผมดูนิดนึงตัวนี้ของไอว่านะครับไม่แน่ใจว่า
Go YouTube.
Yes โอเค เนี่ยนะครับก็ อ่า อ๋อพอดี นะครับก็ เป็นร้าน จำหน่ายเครื่องเสียงนะครับ เมื่อกี้เจอ เอฟ ซี นะครับจากต่างประเทศเขามาขอเป็น เป็นเพื่อนเป็น เอฟ ซี ในช่องนะครับผม นะครับ เสร็จแล้วก็จะมาร้านนี้นะครับร้านสุดท้ายนะครับ ร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายนะครับ ลำโพงก็เหมือนเหมือนกันนะ เอ่อชาวมิลานนะครับเท่าที่ผมเห็นด้านบนนะครับ โครงบลูทูธนะครับเดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูข้างในนิดนึงนะครับตอนนี้ไม่ได้เจาะจงร้านไหนนะครับผมเดิน ข้างในก็ไม่มีอะไร อ๋อยังครับ ข้างในก็จะเป็นฝั่ง นี่นะครับ โอเคครับวันนี้ก็เดิน อ่า คลองถมนะครับคลองถมเตอร์นะครับบริเวณนี้นะครับ อ่า ร้านมันก็จะมียาวไปถึงฝั่งโน้นนะแต่ด้านในผมไม่ค่อยได้เข้าไปดูนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าด้านในจะมี ข้างในหรือเปล่านะครับ
ถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วจะออกทำไม
โอเคครับ วันนี้เราเดินสำรวจเครื่องเสียงนะครับเดี๋ยวเราไปดูจักรยานกันต่อนะครับผม โอเคครับ